สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของงวดประจำวันที่สามเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนี่ปังมากๆนะคะ สำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะเจ็ดศูนย์ห้าตัวนี้เจ็ดศูนย์ห้าตัวเด่นมานะคะ แต่ตัววิ่งรูดหลุดไปนะคะ ตัวนี้เนาะหนึ่งเจ็ดก็หลุดนะคะ รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษแปดสี่แปดนะคะแปดสี่แปดตัวเด่นมานะคะ ตัววิ่งรูดมานะคะ มาในตัวกลับนะคะ สายรูดวิ่งก็ปังมากๆนะคะ ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าใครนำแปดไปรูดวิ่งนะคะ รอบเฉพาะกิจนี่มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะแปดห้านี่ก็ไม่ได้เน้นให้นะคะ แต่อยู่ในสายรูดวิ่งนะคะ มาตรงๆเนาะรอบเฉพาะกิจนี้เข้า เอ่อแปดเด้งล่างแล้วก็บนนะคะ รอบเฉพาะกิจในใครรูดวิ่งนี่ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบปกติสี่เจ็ดเก้านะคะสี่เจ็ดเก้า สำหรับ สี่เจ็ดเก้านี้หลุดไปนะคะ ตัวเด่นมานะคะ แล้วก็รอบปกติแปดแปดเด้งแปดแปดอีกแล้วนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี สายรูดวิ่ง แตกนะคะ แตกข้างล่างแล้วก็บนในรอบพิเศษแล้วก็มาเข้ารอบปกติแปดแปดนะคะ สำหรับรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี นี่หลุดไปนะคะ สรุปแล้วเข้าสี่แปดแปดห้าแล้วก็แปดแปดนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปรูดวิ่งนะคะสำหรับตารางนะคะ เดี๋ยวตารางนี้เข้าสามตัวนะคะ ในรอบพิเศษนะคะแปดสี่แปดนะคะ แล้วก็ เอ่อ เจ็ดเก้านี้เจ็ดเก้านี้ ในรอบปกตินี้แตกสามตัวเหมือนกันนะคะสี่ เจ็ดเก้านะคะ เลขตารางก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี ตามต่อด้วยนะคะ วันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่นที่สองนะคะ เด่นที่สองแล้วก็ ศูนย์นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ ย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ เพราะสาวออนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ วันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ตารางมีสาม มีห้ามีแปดนะคะ แล้วก็มีสี่นะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่สองแล้วก็ศูนย์นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็จะเป็นสองหนึ่ง สองแปดนะคะ แล้วก็ สองห้า สองหก สองสาม สองสี่นะคะ แนวทางวันนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถนำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ไม่งั้นก็ลองหยิบจับเลขตารางก็ได้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ขอให้หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ ในฮานอยวันนี้เนาะ ก่อนออกไปนะคะ สาวออนฝากช่องด้วยนะคะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ